สวัสดีค่ะ พี่มิ่งนะคะววรุ่นที่สี่เนาะ คิดถึงกันไหมเอ่ย <laughs> วันนี้เป็นวันของน้องๆม หก นะคะ ก็แบบก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่แบบผ่านทุกอย่างเสร็จสิ้นกระบวนการของโครงการนี้ไปได้อย่างสวยงามเลยนะคะ พวกเต็งเก่งมาก <laughs> เก่งมากๆเลยแบบเวลาผ่านไปไวมาก แป๊บเดียวน้องเล็กของพี่ก็จบม หก แล้วนะคะอืมแล้วก็พี่ก็เชื่อว่าน้องทุกคนเนี่ยก็คงภูมิใจในตัวเองเนาะไม่ต่างกับที่พี่ภูมิใจในตัวน้องนะคะ ใช่อ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ๆม หก ก่อนเนาะแบบอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมีนาเนาะหลายๆคนอาจจะได้รู้ข่าวดีของตัวเองแล้วเนาะว่าอืมจะได้ไปเรียนที่ไหนอะไรอย่างนี้ พี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่เอ่อได้ไปถึงเป้าหมายของตัวเองแล้วเนาะใช่สำหรับคนที่รอฟังผลอยู่นะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันของเราก็จะมาถึงในไม่ช้าเหมือนกันนะคะ ขออวยพรให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ แบบเออได้ได้ยินแต่ข่าวดีเนาะแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ตัวเองแบบตั้งเป้าหมายไว้ทุกๆคนเลยนะคะ สาธุ <laughs> ใช่แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวพี่เมาท์มอยหน่อยไหมชีวิตปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไหม <laughs> พอเป็นน้ำจิ้ม <laughs> โอเค ชีวิตปีหนึ่งเนาะหรือว่าเฟรชชี่เนี่ยก็สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการปรับตัว อืมใช่เพราะว่าเราก็จะได้ไปเจอแบบสังคมใหม่ๆเนาะวิธีการเรียนแบบใหม่ เพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้อ๋อซึ่งพี่ก็เชื่อว่าน้องๆน่าจะทำได้ดีอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าเราได้ทำการฝึกตนมาระดับหนึ่งแล้ว <laughs> ใช่อู้เราอาจจะไม่ตกใจมากอะไรอย่างนี้ ใช่ พี่ก็ขออวยพรนะว่า ไม่ว่าน้องๆจะได้ไปอยู่ที่ไหนเนาะ ก็ขอให้แบบเออปรับตัวได้เร็วๆเนาะ ได้เจอแต่คนที่น่ารักน่ารัก ได้ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ แล้วก็ได้ทำได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบจริงๆ อืมซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยแบบกาดอกจันร้อยล้านดวงไปเลย ใช่ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆม สี่ ม ห้าเนาะที่อาอาจจะกำลังค้นหาตัวเองอยู่นะคะว่า หลังจากที่พี่ได้ไปเมาท์มอยนะคะกับเพื่อนต่างคณะที่ได้แยกย้ายกันไปเติบโตหลากหลายสาขาเนาะอืมก็พบว่าไม่ว่าจะเรียนอะไรก็แบบมีความเหนื่อยเป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยอ๋อใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะแบบถ้าสมมติว่าเรามีความเหนื่อยด้วยแล้วก็ความสุขไปพร้อมๆกันด้วยเนี่ยมันก็จะดีกับตัวเรามากกว่าเนาะอืมใช่ น้องๆก็ลองกลับไปคิดเล่นๆดูนะคะ ว่าแบบเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเออเราเหมาะกับแบบไหนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วิธีการก็คือเราอะแบบก็ลองทำมันทุกอย่าง <laughs> เออเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่หลากหลายเนาะเดี๋ยวเราก็จะเจอว่าเราเหมาะกับอะไร อีกวิธีหนึ่งก็คืออแอบส่องพี่แอบส่องว่าน้องๆเนี่ยได้ไปแบบศึกษาดูงานหลายที่มาก ซึ่งแบบเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์ร้อยล้านดวงเลยค่ะ สุดยอดค่ะ ใช่อ๋อนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่อาจจะทำให้เราได้ค้นหาตัวเองได้เร็วขึ้นเนาะอืมใช่แล้วก็อ่ามสี่มห้าเนาะเออน้องๆอาจจะไม่ทันพี่แล้วเนาะอาจจะสงสัยว่าคนนี้ใครอะไม่รู้จักเลย <laughs> แต่ว่าน้องๆทุกคนก็ยังเป็นน้องของพี่นะคะอืมเพราะฉะนั้นมีอะไรสามารถทักมาปรึกษาพี่ได้นะ มีสาระก็ได้ไม่มีสาระก็ได้นี่พี่ยิ่งชอบเลย ก็ลองทักมาคุยกันได้เนาะอ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ พี่อยากจะฝากไว้เนาะว่าแบบพี่อยากหวังจริงๆว่าน้องๆทุกคนอ่ะจะมีอาจจะ enjoy นะคะกับการใช้ชีวิตในช่วงมัธยมของตัวเองเนาะเออเพราะว่าพอพี่จบมาได้สักพักแล้วอะมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากเลยในช่วงมัธยมเนาะก็อยากให้น้องๆเก็บเกี่ยว moment ที่ดีเนาะกลับไปเยอะๆอืมแล้วก็ ชีวิตของคนเราเนาะมันก็จะแบบ ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงเป็นแบบเป็นยักษ์เป็นปกติเลยนะคะเออเพราะฉะนั้นนะพี่อยากจะให้น้องๆรู้เอาไว้เนาะเวลาที่เรามีความทุกข์ความไม่สบายใจเนาะอืมมันก็จะไม่ได้อยู่ไปตลอดนะคะ เดี๋ยวความสุขก็จะเข้ามาแทนที่ในไม่ช้าเหมือนกันอ่าใช่แล้วก็อ่าอยากให้น้องๆรู้เอาไว้ว่าแบบน้องๆไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะอืม เรายังมีเพื่อนๆที่เข้าใจเราเนาะมีพี่ๆที่ผ่านประสบการณ์มาก่อน แล้วก็มีคุณครูอาจารย์ที่พร้อมจะ support เราในทุกๆเรื่องอยู่นะคะเเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจออะไรเนาะก็ขอให้น้องๆกัดฟันนะคะแบบสู้กับมันสักตั้งนะคะ ใช่ พอเราผ่านมันไปได้นะน้องๆเชื่อพี่ มันจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องในชีวิตที่เราภาคภูมิใจค่ะ อืมใช่ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้ดีนะคะ ทุกคน แล้วก็ฝากความคิดถึงถึงอาจารย์แล้วก็คุณครูทุกๆท่านด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ คิดถึงเด็กๆทุกคนเลย